สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเองเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ว่าผมเองเนี่ยมีวิธีการยังไงในการทำกำไรนะครับ ในภายใน หนึ่ง อาทิตย์ทำกำไรไปมากกว่า สองพันแปดร้อย ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ หรือประมาณ หก หลักไทยเลย ผมเองต้องแชร์เลยนะครับว่าณตรงตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้มาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายเลยนะครับ ในการเดินทางมาถึงเส้นทางนี้นะครับ และวันนี้นะครับริวจะมาบอกเบื้องลึกเบื้องหลังของผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ว่าผมเองเนี่ยมีวิธีการซ้อม มีวิธีการคิดยังไงบ้าง และผมเองมีวิธีการเทรดยังไงบ้าง ว่าจริงๆแล้วนะครับ การฝึกฝนการซ้อมของผมเนี่ยหรือการเรียนรู้ของผมเนี่ยนะครับ มันมีอะไรที่มันมากกว่าการมีแค่เทคนิคนะครับ เดี๋ยววันนี้มาแชร์กันทุกคนครับนี่คือชุดในตัวของออเดอร์ของผมเองนะครับ ชุดในตัวของออเดอร์ของผมเองทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้การเทรดของผมจะไม่ได้ใช้อะไรมากเลย ผมเองเนี่ยจะเลือกใช้ในตัวของโครงสร้างตลาดพื้นฐานพื้นฐานเลยนะครับ ในการทำกำไรในตัวของชุดชุดนี้นะครับ ความเรียบง่ายนะครับ วันนี้ไม่ได้มีเทคนิคอลอะไรมากนะครับ แล้วก็อันนึงที่ผมเนี่ยเลือกใช้ในตอนนั้น สิ่งที่ผมเลือกใช้เนี่ยผมจะเลือกใช้ในตัวของ TTS นะครับ เครื่องมือ TTS เป็นเครื่องมือเนี่ยนะครับที่ผมเองเนี่ยชอบมาก ชอบมาโดยตลอดนะครับ เพราะที่ผ่านมาครับทองคำเนี่ยก็เป็นสภาวะ all time high มาเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ ณ ตอนนี้นะครับ มันก็เป็นสภาวะที่ทองคำทำ all time high มาเรื่อยๆ วันนี้ผมจะไม่ได้แชร์วิธีการเข้าอะไรมากนะครับ แต่เบื้องลึกคร่าวๆนะครับ วันนี้วิธีการ buy ของผมเนี่ยง่ายมาก วิธีการ buy ของผมนะครับ ผมเองเนี่ยเลือกใช้ในตัวของวันนี้กราฟเนี่ยอยู่เหนือ TTS หรือเปล่า ถ้าวันนี้กราฟอยู่เหนือ TTS นะครับ ความเรียบง่ายของผมนะครับ ผมจะไม่ได้ดูอะไรมากนะ ผมดูแค่ว่าถ้าเหนือ TTS นะครับ ผมจะมอง buy ผมจะมอง buy แล้ววันนี้ครับ ถ้าเกิดว่ามีสัญญาณบริเวณตรงไหนเนี่ย ผมเริ่มจะจับตามองแล้วว่าจุดนั้นเนี่ยมีโครงสร้าง หรือมีลักษณะของแรงซื้อเข้ามาหรือไม่ ซึ่งมันก็มีนะครับทำให้ชุดนี้นะครับ ครบเงื่อนไขทั้งหมดเลย หนึ่ง อยู่เหนือ TTS สอง เกิดสัญญาณ สาม นะครับ เกิด price action กลับตัว ในตัวของท่าประจำผมด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะรวมกันเป็นประมาณ สาม ออเดอร์นะครับ ในการ buy หลักๆชุดนี้ นะครับ จะสังเกตว่า อาร์ อาร์ ชุดนี้ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ ค่อนข้างคุ้มมากๆจากการ run position ครั้งนี้ในตัวของ TTS นะครับ นี่คือวิธีการเทรดคร่าวๆนะครับ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังแล้วนั้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของวิธีการเทรดของผมเพียงเท่านั้นครับ วันนี้ผมเองจะมาเล่าด้วยนะครับ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของผมแล้วเนี่ย ผมเองเนี่ยมีออเดอร์แบบเนี้ยนะครับ ในสนามซ้อมเนี่ยมามากกว่า หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย ออเดอร์แล้ว มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่คาดเดา มันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่เทรดและฟลุกนะครับ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าระบบที่ผมมีณตอนนี้ที่ผมฝึกซ้อมณตอนนี้ มันส่งผลให้ออเดอร์ออเดอร์นี้เกิดในการถือ position ไปจนถึง ที พี นั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่คือในตัวของสถิตินะครับ สถิติหรือการทำการบ้านในตัวของโปรแกรมฝึกซ้อมของผมเองนะครับ ในตัวของการฝึกซ้อมของผมเอง มันจะเป็นในเรื่องของนะครับ วันนี้เนี่ยเรื่องของสถิติเนี่ยนะครับ ผมแชร์เลยว่านะครับ ณ วันแรกๆของผม ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย ผมไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลยนะครับ เรื่องในเรื่องของสถิตินะ เป็นเรื่องที่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับ แต่ณทุกวันนี้ครับ ผมเองเชื่อและเต็มใจแล้วว่าสถิตินะครับ เป็นตัวที่กำหนดชี้ทางอนาคต ให้ได้เห็นอนาคตชัดมากขึ้น ผมทำเรื่องนี้ครับ จากก่อนหน้านี้เนี่ย ผมไม่เห็นเลยว่าหลังจากนี้ผมจะยังเทรดได้กำไรอยู่ไหม กลายเป็นว่าครับ หลังจากนี้ผมเห็นอนาคตเลย เมื่อผมเห็นความชัดเจนตรงนี้ใน สอง เดือนข้างหน้า สาม เดือนข้างหน้าผลลัพธ์การเทรดของผมมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ และเรื่องนี้นะครับ มันก็ส่งผลณออเดอร์หรือณคลิปวันนี้ที่ผมทำขึ้นมาแบ่งปันพี่ๆทุกคนนะครับ มันคือในตัวของสถิติครับ ผมเนี่ยฝึกสถิติและนั่งทำสถิตินะครับ ในตัวของท่าเดิมๆ เทรด setup เดิมๆนะครับ เพื่อหาสิ่งที่เรียกว่าอย่างนี้ครับ เพื่อหาเทคนิคที่ตรงกับไลฟ์สไตล์ตัวเองนะครับ วันนี้ผมเองเนี่ยมีความรู้สึกว่าตลาดนี้นะครับ มันมีหลายเทคนิคอล มันมีหลายปัจจัย analysis เยอะมากจริงหรือไม่ครับพี่ๆ สิ่งที่น่าสนใจเลยคือด้วยความที่มันเยอะขนาดนี้นะครับ และเราจะเลือกใช้อันไหนล่ะ ที่มันดีและมันเหมาะสมสำหรับเราที่สุด ผมเองก็เลยลองบันทึกแบบนี้ดูนะครับ เป็นความชัดเจนนะนะครับ เรื่องนี้วันสามปีแรกในตลาดของผม ผมไม่เคยได้ยินเลย ผมเพิ่งมาได้ยินนะครับ เนี่ย มันคือเรื่องนี้ครับ ผมเนี่ยนั่งฝึกและก็ทำการบ้านนะครับ แบบนี้มามากกว่านะครับ หนึ่งพัน ออเดอร์แล้ว ย้ำอีกรอบนึงนะครับ หนึ่งพัน ออเดอร์นะครับ นั่งบันทึกนะครับการบ้านทั้งหมดนะครับ นั่งบันทึกการบ้านทั้งหมด ตั้งแต่ออเดอร์แรกครับ จนถึงออเดอร์สุดท้าย buy sell buy sell ที พี กี่จุด เอส แอล กี่จุดนะครับ หาความชัดเจนในค่าสถิติกันนะครับ แล้วผมชอบคำหนึ่งมากในด้านของการเทรด ผมชอบว่าวันนี้ตัวเลขไม่เคยหลอกใคร มีแต่เราครับที่หลอกตัวเองนะครับ วันนี้ผมเลยนะครับ บันทึกแบบไม่หลอกตัวเองเลย เพื่อมาเห็นว่าชีวิตจริงของเทรดเดอร์แล้วเนี่ย เขาเนี่ยสามารถที่จะทำกำไรได้จริงหรือไม่ ผมก็ทำแบบนี้ครับ มาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ ในตัวของออเดอร์นะ จริงๆเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับ มันจะมีเยอะมาก แต่ผมเอามาให้ดูแค่นี้พอนะครับ เอามาให้ดูแค่นี้พอในตัวของตารางไฟล์สถิตินะนะครับ เนี่ยมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ win และก็ loss ของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ win rate อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมฝึกเรื่องนี้นะครับมาสักระยะหนึ่งแหละนะครับ ในตัวของการกว่าจะหาท่าเทรดได้ ผมใช้คำว่าการทำเรื่องนี้นะครับ มันคือเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้ผมใจเย็นได้เลย จากก่อนหน้านี้ที่ไม่มีความชัดเจนในการเข้าออเดอร์ ก็กลายเป็นคนที่มีความชัดเจนในการเข้าออเดอร์ครับ จากก่อนหน้านี้ทนแดงไม่ทนฟ้าครับ ก็กลายเป็นคนที่ทนแดงและทนฟ้า เพราะผมทำเรื่องนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับวันนี้เห็นว่าตรงเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะ สามารถนะครับทักเข้ามาขอไฟล์สถิติกับริวได้นะครับ เดี๋ยวริวส่งไฟล์สถิติให้กับทุกคนนะครับ ได้ลองเอาไปฝึกใช้ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ จะได้เห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างกันออกไป จากก่อนหน้านี้และก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับริวเองเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ พาพี่ๆทุกคนที่อยู่ในห้อง community เดียวกันเนี่ยได้ฝึกซ้อมและได้ทำการบ้านไปด้วยกันนะครับ มาดูกันว่านะครับ วันนี้เนี่ยจะมีบรรยากาศยังไง แล้วก็มีวิธีการยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า ไปอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้นะครับเป็นห้องทำการบ้านของผมทั้งหมดเลยนะครับ กับพี่ๆทุกคนในห้อง community เดียวกันนะ หลายคนนะครับเริ่มกลับมาบันทึกการบ้านกันแล้วนะครับ อย่างหลายคนนะครับก็บันทึกการบ้านส่งส่งกันเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ เมื่อเรียนรู้แล้วเมื่อได้ความรู้แล้ว แน่นอนครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญใน process ของด้านการเทรดคือการฝึกซ้อมนั่นเองนะครับ ใช้คำว่ายิ่งฝึกในแต่ละรอบเนี่ยผลลัพธ์การเทรดยิ่งไม่เหมือนกันนะครับ ยิ่งฝึกในแต่ละรอบครับ ยิ่งเห็นความแตกต่างที่ทำแค่ตอนแรกครับ เนี่ยอย่างชุดนี้นะครับ ผมบันทึกเลยว่าเนี่ยตั้งแต่เนี่ยเดือนเนี้ยเดือนเนี้ยบวกกี่จุดแพ้กี่จุดนะครับ ผลประกอบการ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า point อันนี้ก็จะเป็นระบบ scalping นะครับ ในตัวของ community เนาะนะครับ นี่ มันมาจากการฝึกซ้อมแบบเนี้ยนะครับ ในตัวของ process ของการทำบันทึกการบ้าน คือเรื่องนี้เลยนะครับ นี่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 แชร์นิดนึงนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นห้องทำการบ้านทั้งหมดนะครับ พี่ๆทุกคน และก็หนึ่งครับที่ผมเองเนี่ยอยากจะพูดเลยนะครับ ในตัวของวันนี้สำหรับพี่ๆทุกคนที่เป็นมือใหม่นะครับ ตัดสินใจเข้ามาลองเรียนรู้จากเส้นทางนี้จากตลาดนี้นะครับ ในฐานะวันนี้ที่ผมเข้ามาในตลาดนี้ หก ปีแล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเองเนี่ยอยากแนะนำสำหรับพี่ๆที่เพิ่งเริ่มต้นเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่เพิ่งเริ่มต้น วันนี้สามารถเริ่มต้นด้วยการเปิดบัญชีทดลองฝึกซ้อมกันก่อนได้นะครับ และอันดับแรกครับริวอยากให้ใส่อันนี้เข้าไปนิดนึง ใส่ในเรื่องของการหมั่นฝึกซ้อมและลองบันทึกไปด้วยนะครับ ลองบันทึกออเดอร์ทุกออเดอร์ที่ตัวเองออกขึ้นมาดูนะครับ อันนึงที่ผมทำวันแรกนะครับ มันจะเริ่มเห็นจุดแข็ง จุดอ่อนในด้านของเทคนิคนั้น มี อาร์ อาร์ มี Win Rate นะครับ และมีการยืนระยะในตัวของ Long Term System นะครับ คำว่าอาชีพครับ ไม่ใช่แค่ในวันวันเดียวแน่นอน จริงหรือไม่ครับ วันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อใครสำหรับพี่ๆทุกคนหรือเพื่อนๆ น้องๆทุกคนนะครับ ยังไงริวฝากแชร์คลิปนี้ให้เป็นกระบอกเสียงนะครับ ยืนหยัดในตัวของท่าเดิมๆ ระบบเดิมๆ ให้กับพี่ๆทุกคนพี่น้องเทรดเดอร์กันนะครับ ใครที่มีประสบการณ์ยังไง มีคุณค่ายังไงที่เป็นเหตุการณ์คล้ายๆคลึงกันนะครับ วันนี้สามารถคอมเมนต์พิมพ์แชร์ประสบการณ์ของตัวเองกันมาได้เลย ผมอยากอ่านข้อความของพี่ๆทุกคนกันเลยนะครับ ไปแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ